สวัสดีจ้ายายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว มาพร้อมเหงื่ออันโชก ยายไปหัวตะเป็นปีนเก็บบักม่วงมา มันอยู่ปลายอยู่สูงมันต่อยบ่ถึงยายต้องปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไปสูงๆแล้วก็ไปต่อยเอาเนี่ย มันเริ่มสุกเริ่มหยังแล้วนะ เนี่ยเห็นบ่นี่ คันให้มันหล่นลงมามันบ่ได้กินเห็นบ่นี่ หล่นลงมามันก็เป็นจั่งซี้มันก็แตกมันก็หยังจั่งซี้นะนี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆเห็นบ่น่ะ <laughs> หน่วยส่ำหน้ายายนี่ เนี่ย <laughs> บังหน้ายายจนว่าสิมิด ใหญ่หลาย เนี่ยต้องปีนขึ้นไปเก็บเอา มามากินนำกัน มันเริ่มสุกแล้ว เหลืองแล้ว บัดนี้ก็ลมแรงๆมันก็หล่นลงมา บ่ได้กินดอก มันหล่นยามคืนจั่งซี้ยายก็บ่ได้ลงไปเก็บซัวเอายามมื้อเช้าลงไปจักว่าหนูจักว่ากระรอกจักว่าอิหยังกินหมดเนี่ย อันนี้มันเสียงได้ยินยายได้ยินเสียงหล่นเมื่อคืน ลงไปเก็บ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มันหล่น แต่อันนี้ยายขึ้นไปต่อยเอา เขียวใหญ่ ยางมันยังมี ปีนี้มันบ่มีผู้ใดมาได้นะ มันก็เลยบ่มีผู้ใดมาเอาไปกิน มีน้องสาวมาเบิ่งเดือนก่อนน่ะ ขนให้เลาไปได้เข่งหนึ่ง มันก็บ่ทันได้เบิดแหล้ว มันก็ยังมีอีกอยู่เนาะ เนี่ยมันก็หลายอยู่ มันใบมันหลายมันก็บังใบบังหยังลี้อยู่นะ เราเหลียวอยู่ตารางมันบ่เห็นดอกยายเลยต้องได้ปีนขึ้นไปเอา บ่ซั้นก็บ่ได้กินแล้ว เน่าถิ้มเบิดแล้วหล่นลงมาก็บ่ทันกระรอกบ่ทันหนูดอก ปีนี้ยายก็เลยได้กินสุก กินเอาจนว่าอิ่มแทนข้าวพู้นแหล้ว มันอั่น มันปีนี้มันดกแหน่อยู่นะ มันฝนมันดีนะ ที่แรกยายก็ว่ามันคือสิบ่จับหั้นนะ เอาไปมาจั่งใดโอ๊ย มันก็หลายคือเก่า <laughs> ปีละ โอ้ย ตกเป็นร้อยโลอยู่เดะต้นนี่ ปีหนึ่งปีหนึ่ง งวดหนึ่งที่มันเป็นน่ะ มันสิเป็น มันสิเป็นสองงวด ต้นปีกับปลายปี เอ้ย แม่น บ่แม่น ปลายปี กับ ช่วง อั่น กลางปี ก็บ่ถึงกับกลางปานใดดอก ก็หย่อนหย่อนสิไปหาปลายพู้นล่ะ อันนี้ก็เริ่ม มันก็เริ่มมีตอนช่วงกุมภานี่ อันนี้ เป็นช่วงกุมภา แล้วก็สิไปช่วงเข้าหนาว แต่คันปีใด อั่น ยายฮานง่ามันน่ะ มันสะเดิด มันก็สิเป็นแค่เทื่อเดียว คันปีใดยายบ่ไปเฮ็ดหยังมัน มันก็สิเป็นสองเทื่อปีหนึ่ง มันก็รกเนาะ ใบมันก็ใหญ่ใหญ่หนาหนาซั้นแหล้ว มันก็รก นี่ ขนาดว่าขึ้นไปต่อยเอามันก็ยังบ่ดีแล้วนี่ ถูกแมงเจาะแหน่แล้วนี่ แมงมันรู้ดีคือจั่งหยังนี่ ดังดีแท้แท้เดะ นี่ บ่ บ่ค่อยดีปานใดหรอก คันแม่นอีกช้า ช้ากว่านี้จักหน่อยนั่นบ่ได้กินดอก แค่นี้ก็ยัง ข้างในเริ่มเป็นน้ำน้ำเละเละแล้ว เพราะว่ามันถูก ตัวหยังเจาะแล้วนะ มันก็สิช้ำอยู่ข้างใน มันไป มันเจาะเข้าไปกินอยู่ข้างในอะนะ แล้วมันจั่งค่อยสิค่อยค่อยเสียออกมาข้างนอก ก็พอเล็มเล็มกินได้ไป ซุมเม็ดซุมหยังก็เอาไปปลูก <laughs> ย้ายเบี้ยออกไปกลางทุ่งพู้นแหล้ว ไปปลูก ถิ่มใส่ถังขยะไว้ถ้าไปปลูก มา หวาน หอม ส่ำนี้ละแนวอ่าง บ๊ายบาย สวัสดีจ้า